What's up bitch สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊กกับ Dark Souls สอง กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เนี่ย part นี้เนี่ยจะเป็น part พิเศษหน่อยนะครับผมเป็น part ห้าจุดห้า แล้วกัน อ่ะ ใช้ว่า ห้าจุดห้า แล้วกัน พาออกไปทัวร์สถานที่แห่งหนึ่งครับ จาก ดี แอล ซี ที่ผมบอกอะไอ้คิงคิงอะไรสักอย่างอะช่างมันเถอะ <laughs> วันนี้เราจะพาไปทัวร์ครับ map อ่าใหม่นะครับผมของ ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้าง วันนี้อาจจะไม่ได้มาแนะนำ trick หรืออะไรน่าสนใจ วันนี้จะเป็นเรื่องของพาไปทัวร์ครับ พาไปทัวร์ในสถานที่แห่งใหม่กับ ดี แอล ซี ตัวล่าสุดของ Dark Souls สอง นะครับว่าในนี้เนี่ยข้างในอ่ะมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม เราจะไปกันที่นี่ครับ The Far Fire Shua Sanctum City map ใหม่ของ ดี แอล ซี ล่าสุดตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับชาวโชว่า มันอ่านแล้วว่าชูชาวว่าซักซัมซิตี้แล้วกันอ่ะ อ่านอย่างนี้แล้วกัน ก็ลงมาครับก็จะเป็นแผนที่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม จริงๆแล้วแผนที่นี้ถามว่ามันเข้าไปยังไงนะครับ หลังจากที่เราฆ่าลอตเทนเมื่อตอนที่แล้วครับ ตอนหลักได้เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ ถ้าจำจำกันได้อยู่นะครับผม เมื่อเราฆ่าลอตเทนไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาโผล่ในสถานที่แห่งนี้ครับ ก็คือที่นี่นะฮะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเป็นเหมือนเอ่อคล้ายๆสถาปัตยกรรมของพวกชาวอินคาอะไรประมาณนี้นะฮะ ดูสถาปัตยกรรมนี้ครับแบบโบราณโบราณเชียวนะครับ อ่ะโอเค นี่คือสถานที่ของมันจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง จริงๆอะตรงนี้มันจะมีเนี่ยตรงฝั่งนี้มันจะมีมังกรเนี่ยนอนอยู่แล้วก็บินมาบินไปบินออกไปไหนไม่ทราบนะฮะ แล้วก็เราก็มาถึงจุดเปิดไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีอ่าเนี่ยครับ มันจะมีเสาอย่างเงี้ย เสาลักษณะเนี้ย เสาเหมือนเสาเสาไฟประมาณเนี้ย เสาไฟนีออนประมาณเนี้ย มันมีกลไกครับเขาเรียกกลไก เสานี้มีกลไกอยู่ก็คือว่าแต่มันจะทำให้ฐานพวกเนี้ยยืดขึ้นหดลงนะครับ อ่า แบบนี้มีอยู่หลายจุดด้วยกันครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแมปนี้เนี่ยแผนที่นี้เนี่ยมีกลไกมากมายเลยนะฮะ สารพัดกลไกเลยที่เราจะทำได้นะฮะ คือเกือบจะทั้งหมดเนี่ยกลไกเยอะมากนะฮะ อ่า มาเจอตัวแรกก่อนเลย ศัตรูทุกตัวในที่นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสายพิษหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นการออกตัวออกจังหวะของศัตรูตัวนี้เนี่ยจะช้านิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหลบได้อย่างแบบนี้สบายๆ สามารถ stealth kill ได้ง่ายๆเลยนะฮะ อ่า นี่ตัวแรกผ่านไปละ เนี่ยครับ stealth ง่ายมาก อ้อมหลังนะฮะ จังหวะอ้อมหลัง แล้วก็แทงปุ๊บเดี่ยงละไวมาก ข้อดีของการ stealth kill นะฮะ อันนี้เป็นอ่ะในว่าจะไม่บอกเทคนิคแล้วไหนๆบอกเทคนิคแล้วกัน stealth kill เนี่ยมัน มันมีประโยชน์อย่างหนึ่งครับ ประโยชน์ก็คือว่าเป็นการเป็นการทำ damage ให้กับศัตรูเนี่ยที่แรงที่สุดแล้วนะครับผม วิธีการก็เนี่ยฮะอยู่ข้างหลังศัตรูครับ แล้วก็ ปั๊บ จ้วงแบบนี้ฮะตายเลยนะครับ ข้อดีอย่างแรกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือทำให้ damage ของศัตรูเนี่ยมันลดลงอย่างมหาศาล ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาวุธแต่ละชนิดนะครับผม และอย่างที่สองครับผมเป็นการลด เขาเรียกว่าใช้ความ ใช้อายุการใช้งานของอาวุธเนี่ยน้อยที่สุดนะครับในบรรดาการ action การโจมตีทั้งหมด อ้าวเฮ้ย ผิดคิว เฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวผมนี่ก่อนที่จะมาอัดตรงนี้เนี่ยผมตายมาหลายรอบแล้ว ต้องมาตีใหม่กันอีกแล้ว โอ้ยอ่ะ โอ้ยเดี้ยงนะเดี้ยงนะเดี้ยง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวมันโหดฮะ ตัวมันโหดมันตีติดพิษด้วย ธนูมาจากไหน ลบ อันแน่ ทำ อะไรครับ มันกินได้ด้วยนะเลือดเหลือน้อยเมื่อไหร่มันก็จะ ดื่ม ไอเอสตัดฟัดเนี่ยแบบเนี้ยนะครับฉลาดนะฮะ ศัตรูพวกนี้ แม่มีการดื่มเลือดได้ด้วย ถึงแม้จะเป็นอมนุษย์ก็ตาม ยิงมาเหรอมาเน่ มาเร็วมาเร็ว อันนี้ อีกอย่างนะครับการ stealth kill เนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆนะฮะ ถึงจะสำเร็จผลยิ่งใกล้เท่าไหร่เนี่ยมันก็โอกาสที่จะทำให้เราสามารถลอบฆ่าหรือ stealth kill เนี่ย ง่ายขึ้นครับ ฮัลโหล ฮัลโหลไม่โดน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 นะจ๊ะ ลงดีๆนะฮะอย่าไปลงอย่างที่ผมลงนะพลาดเลยนะ อ่าได้เวลาจ้วงแล้วจ้าไปตายซะ การมาในที่แห่งนี้นะฮะแผนที่นี้เนี่ยแนะนำนะครับผมขอให้พกอาวุธมาเยอะๆนะฮะเพราะว่า ค่าความคมของอาวุธเนี่ย ใช้ถือว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มาเร็ว ทางนี้ทางนี้มามามา เฮ้ยมันมาสามตัวว่ะเอาแล้วทีละตัวดิ บอกว่าทีละ ตัวไม่ได้ยินเหรอเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวอุ้ย ผมบอกว่าไงบอกให้มาทีละตัว อย่ามาพร้อมกันไม่เอาอุ้ย อุ้ย โคตรโหด โอ้ยวืด วืดวืดเดี๋ยววืดมันวืดมันวืด มาดิ ไม่มาหันหลังทำไม อย่าทำ แบบนี้ไม่เอา โอเค อ๋อนี่ก็กลไกนะฮะเห็นเสาเมื่อไหร่ก็รู้เลยครับว่าเนี่ยคือกลไกครับอย่าหันหลังให้พี่บอกแล้วแทงข้างหลังทะลุถึงรูดาก <laughs> ตัวนี้เป็นเต่านะฮะฟันธรรมดาไม่ได้ต้องใช้ธนูยิงมีมีดก็ปาได้นะฮะ อ่าเรียบร้อยมีธนูเกมนี้มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวถามว่ามีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ในการที่จะยิงพวกเสาเนี้ยหรือไม่ก็อ่าพวกกลไกต่างๆข้างในนี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในเนี่ยกลไกเนี่ยเพียบเลยไอ้ยะเดี๋ยวอุ้ยสองตัวโอ้เดี๋ยว บอกว่าอย่าหันหลังไง หนึ่งสองอันนั้นนั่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 นอย่านะอย่านะบอกว่าอย่าไงเรา ถ้าใครเล่นเรารู้ step นะฮะ step การหลบการหลีกนะฮะแนะนำว่ากันโล่ไว้เยอะๆนะฮะแล้วอ้อมไปด้านหลังเนี่ย stealth kill เนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะฮะ พอเราลงบันไดตรงนี้ไปนะฮะมันจะมีถ้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีมังกรเนี่ย เปิดทางให้นะฮะเปิดทางตรงสะพานเนี้ย เพื่อพ่นไฟใส่ไอ้เจ้า guardian สองตัวเนี้ยให้ตายนะฮะ แต่ทีเนี้ยเรามาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นมังกรมันคงไม่ใจดีมาทำให้นะฮะ ก็ทำไงได้ก็ยิงมันดีกว่าครับ มันวิ่งมาแล้ว โอ้ยมันวิ่งมาไวมากเดี๋ยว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  ทางนี้ได้ปะวะ อ๋อได้ได้ได้แต่แทงข้างหลังครับ นี่แน่ แทงข้างหลังทะลุถึงรูดาก <laughs> อีกเปล่า จำได้มีสองตัวอันแน่มาเร็ว มามาขึ้นโรงเชือดเร็วมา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  เราอยู่ที่โรงเชือดแล้วนายมาเร็ว เย่มาแล้ว เอาไม่มาไม่สู้เหรอ ไม่กล้าเหรอป๊อตอะเดตุ๊ดอะเดแอบ แอบแอบหันหลังนี้ ชอบเลย อืม จิ้มสองที่หนึ่งสองเรียบร้อยครับเมื่อเราผ่านสองตัวนี้ได้เนี่ยเราก็จะมาที่สิ่งก่อสร้างตรงนี้ครับมันจะเหมือนสิ่งก่อสร้างประมาณแบบอารมณ์คล้ายๆแบบนึกถึงแบบพวกยุคสมัยแบบชนเผ่าอินคาอะไรประมาณนี้ป่ะฮะอพอคาลิปโตอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ฮะ แต่จริงๆผมว่ามันก็มีส่วนในเป็นที่เป็นลักษณะเหมือนพวกทิเบตด้วยนะ เอ่อ อ่าพวกสถาปัตยกรรมพวกนี้นะฮะผมก็ไม่ค่อยมีหัวทางด้าน เขาเรียกว่าสสถาปัตย์เท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ว่าสิ่งก่อสร้างนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนก็ไปสอบถามกับพวกผู้เชี่ยวชาญดูนะฮะ แต่ผมผมไม่อ่ะ อ่ามาที่นี่ครับ Dragon Sanctum นะฮะ อันนี้เนี่ยสามารถเปิดได้นะฮะ เราเปิดไปแล้ว บอกแล้วผมมาสำรวจรอบหนึ่งก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมานี่ได้ ก่อนอื่นครับ ตัวนี้อันตรายครับ มันจะยิงพลัง dark มานะฮะ หาเรา เนี่ยมีธนูมันมีประโยชน์ตรงนี้ครับ เอ้ยนั่นไง มันมาแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ นั่นไงโดนเลย เออเชื่อ ตายแล้ว เจ้าตายแล้ว ตายดีเปล่า อ๋อ ตายดี โอเค เดินมาทำไง ยิงหนึ่ง สอง สองละ สาม เต็ม เต็มข้อ เฮ้ย มันมาแล้ว มันรู้ตัวฮะ นั่นไง ไม่ทันขาดคำ ผมบอกแล้วว่า มันรู้ตัว มันรู้ตัว ระวังอย่าให้โดนพิษมันนะฮะ รอบตัวมันกระแสมันมีพิษ ฮันแน่ เพราะฉะนั้นเราก็จะหนีพิษมันแล้วก็ stealth kill ฮะ แบบนี้ โอเค ข้างหน้ามีตัวแปลกๆด้วยนะฮะ มันคือใคร อันนี้ผมไม่เคยงัดงัดกับมันนะ ผมกลัวตายจริงๆ เนี่ยตัวเนี้ย ใครวะ ลองหน่อยไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นจังซี่ เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว ฮะ ไม่เห็นสินะ จ๊ะเอ๋ หุยเร็วครับ มันเร็ว มันเร็ว แต่เราเร็วยิ่งกว่า เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย พลาด นั่นไง อุ้ย อีกแล้ว อือหือ แน่ ก็บอกแล้วว่าอย่าหันหลัง โอ้ โซเยอร์ใช้ได้ อ๋อ มันจะยิงศพตรงนี้ครับ พอยิงศพตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะ มันก็จะกลายกลายร่างปกตินะครับ อืม อย่างนี้นี่เองนะครับ สบายพี่ละน้อง อืม เฮ้ยจับนั่นไง อันตราย อันตราย ฝีดาบเจ้าช่างแกร่งเหลือเกิน โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว บอกก็เดี๋ยว ก่อนได้ยินไหม มันเดี้ยงแล้วฮะ อันนี้ก็จะมีของเนี่ยผมไม่เคยลงมานะ ผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เปิดดูก่อน Titanite Slab ขุมทรัพย์เพียบฮะ โอโกรบามตัวเพิ่มสเตน นี่ Soul Vessel เดี๋ยวผมบอกนะครับว่า Soul Vessel มันคืออะไร เฮ้ย แต่บอกได้เลยว่าไอเทมเนี้ยเจ๋งมากๆครับ Catalina Helm Destructive Great Arrow สองพวกนี้ มันเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ผมก็บอกไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ อันแน่ เอาละ ยิงกันพอละมา โอ้โห โคตรโหด โอ้ยติดพิษ ติดพิษ ติดพิษ ตายแล้ว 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 บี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 โอ้ยยา บีก่อน โอ้ยพ้นแล้ว โอ้ย ให้มันกินเลย ปล่อยตามสบายเลย เอาเลยหนู โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาเปล่า อยากลงก็ลงมา พี่รอน้องอยู่ ไม่มายิงนะ เอามาแล้ว ไม่มายิงนะ ตรงนี้อันตรายนะฮะ เนี่ยมีกับดักด้วย รู้สึกจะเหยียบตรงจุดไหนไม่รู้แล้วมันจะมีกับดัก เดี๋ยวช่างมัน ปล่อยไปก่อน ฟื้นครับ เฮ้ย อย่า อย่า อย่าพึ่ง เกือบไปแล้ว เกือบ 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 เฮ้ยจะหลบอาชา อันแน่ แน่จริงมาทีละตัวดิ บอกให้มาทีละตัว พวกเจ้านี่ไม่เข้าใจกันเลย ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแบบนี้ต้องโดน ที่เชือดหน่อยแล้ว ชึบ ชึบ ชึบอือหือ จะไฟ ไอ้ยะ <laughs> อย่าหันหลังบอกแล้ว เน่แบบนี้ เราต้องจำนะฮะว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอันตรายนะฮะ เนี่ยจริงๆตรงนี้มันจะมี กับดักนะเห็นรูตรงนี้ไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูซูมให้ดูก่อนอุ้ยใครวะ ตกใจหมด โอ้มันอยู่นี่ แน่มีคนยิงมาครับ เราต้องยิงตอบ ดูนิ่งๆไว้น้อง เรียบร้อย เอาละครับที่ต่อไปที่เราจะไปกันนี่ตรงนี้ไอช่องแถวเนี้ยมันจะมีช่องแต่ละช่องนะฮะซึ่งมันก็จะมีไอเทมบ้างอะไรบ้างเงี้ยแตกต่างกันไป ไอตรงเนี้ยจะเป็นทางขาดเพราะฉะนั้นค่อยๆลงไปดีๆแต่ว่าเราจะกระโดดลงไปนะฮะแบบนี้ ผมไม่มั่นใจนะว่าที่เนี่ยมีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมขอ สำรวจโดยการเปิดก่อนละกันฟึบ นี่เปิดตรงนี้ละผมไม่มั่นใจจริงๆนะผมไม่เคยมา สำรวจนั่นไงหนึ่งตัว มีธนูด้วยครับ โอ้โหน่ากลัวจริงๆ เอาไงดี รอดมาแล้วกัน มาแล้วครับ เฮ้ยชุบอันแน่ มันจะแทงผมครับ ฝันไปเถอะ เฮ้ย เราก็ไม่ได้วะเฮ้ย มันหันหลังนี้ เสร็จโกดิครับ เอ้ย เฮ้ย ถอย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  โอ้ย Poison Moss Poison Moss มีน้อยฮะ แก้พิษผมมีน้อย นะครับ อืม อุ้ย มันจะแทงผม มันจะแทง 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 เฮ้ยจับหลบ แน่แน่ อย่า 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 อย่านะ เฮ้ยหันหลังนี้ เสร็จเด้ เฮ้ย เรียบร้อยฮะ มันตายไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ย ขวัญผวาเลย จังหวะนี้แหละ อืม ฮู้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 รู้เลย รู้เลย รู้เลย อุ้ยได้ฮิวแมนด้วย ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่านี่กับดักเปล่า น่ากลัวจริงๆ โอ้ไม่ครับ Twinking Titanite Purify Dragonborn แต่ผมขึ้นไปอ่ะ ผมกลัวว่าผมจะเจอกับดัก อันตรายปะวะ ไม่อันตรายนะ Bolt Stone กับ Lead Stone อันนี้อ่ะ Passing Stone Sword แสดงว่ามันมีปุ่มอยู่นะฮะ ผมคิดว่านะ น่าจะมี พื้นที่ตรงนี้ไม่มีอะไรละผ่านนะครับผม ก็แค่มาเก็บของตรงนี้ให้เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย แต่ที่ต่อไปตรงเนี้ยผมต้องลง เพราะว่ามันเป็นที่ที่ ผมจะกล้าลงไหมเนี่ย นี่มันเหมือนเป็นการทดสอบความกล้าอย่างหนึ่งเลยนะฮะ โอ้โห ผู้ชมครับ หนามเพียบ ไปดีๆนะฮะ ระวังกับดักทางนั้นนะฮะ นี่ก็หนามครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปก่อน ใจเย็นใจเย็นพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว โอ้ย อันตรายครับ ผู้ชม อันตรายมาก นี่มันวิญญาณชัดๆ โอ้โห แล้วผมจะปราบยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขอเช็คก่อน วิญญาณอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว โอ้ใจเย็น ผมว่าผมลงดีกว่า อ้าวตายซะงั้น เอ้ย ตายเลย เราเห็นแล้วนะครับว่าความโหดร้ายของ <laughs> map ใหม่ใน ดี แอล ซี ตัวนี้นะฮะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ยังไงซะนะครับก็รอกันสักหน่อยนะครับสำหรับ part ต่อไปก็คือ part ที่หกนะครับซึ่งเรายังมีการเดินทางอีกหลายๆที่ด้วยกันนะครับผมที่เราจะต้องไปต่อก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากนะครับ subscribe นะครับผมที่ช่อง Admin Top เอช โอ เจ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ในเพจ Facebook ลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊ก Admin Top กันได้นะครับซึ่งมันอยู่ที่ใต้คลิปนะครับมันจะมีอยู่ใต้คลิปเป็นที่อยู่ของมันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปไลค์ไป Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเทปพิเศษในการลงไปทัวร์สำรวจ dungeon ด้านล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊ก Dark Souls สอง part ที่หกนะครับผม See ya bitch สวัสดีครับ